มา collab กันได้ยังไงฮะ
ยังไงครับพี่เต้
ก็เป็นโปรเจกต์หาทำของวงมีนครับ จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบวงมีนอยากจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ศิลปินที่เราแบบอยากร่วมงานด้วยนะครับ มา ทำ live session กันใช่ก็จริงๆเจฟเนี่ยเป็นคนแรกที่เรานึกถึงเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่ก็จริงๆก็
ครับผม
ชอบสไตล์น้อง แล้วก็รู้สึกว่า น้องแบบ เท่อะแล้ว
ครับ
เสียงโหดจัดนะครับ
<laughs> ตอนนี้ยังชอบเหมือนเดิมไหมครับโอเคครับโอเคครับ
ก็เลย ชอบเหมือนเดิมครับ ชอบเหมือนเดิมก็ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Play with Mean นะครับ แล้วก็เอาเพลงของวงมีนเนี่ยแหละ จริงๆก็เป็นเพลงที่ ปล่อยไปแล้ว แล้วก็อยากจะเอามา rearrange ใหม่ทำใหม่ แล้วก็เล่าแบบใหม่ ใน based on ศิลปินที่เราชวนมาใช่
อืม
ครับ
เจฟครับพอพี่เขาชวนเรามาเนี่ยเราเป็นไง
จริงๆจริงๆก็รู้สึกว่าแบบเป็นพี่ๆเป็นคนที่แบบเราฟังเพลงอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆพูดไม่ได้เนาะ
โอ้โห
ไม่เด็กขนาดนั้น
อ๋อไม่เด็กขนาดนั้นโอเคโทษทีโทษที
มันก็จึ้งนิดนึงเหมือนกันนะ ครับ
พูดผิดนะ จริงๆเราฟังเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบเพลงพี่ๆเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบโอ้ได้พี่เขามาชวนแบบให้โอกาสไปร่วมโปรเจกต์ด้วยก็แบบรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะน่าจะออกมาเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆสำหรับผมเองแล้วก็สำหรับวงมีนเองก็ตามอะไรเงี้ยครับ
อย่างวงมีเขามีเพลงอยู่เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยอย่างเราเวลาเรามาร่วมกับเขาเนี่ยเราจะต้องยังไงฮะเตรียมตัวยังไงกับการที่มาทำ
ครับ
live session
จริงๆเป็นทางวงมีน
เลือก
ใช่เหมือน
เลือกเพลงที่เหมาะกับ
กับว่าพอเราได้เลือกศิลปินมาแล้วก็จะมีเพลงเดิมของเราที่รู้สึกว่าถ้าเป็นศิลปินคนนี้เราจะตีความไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ตัวเขาเล่าออกมาก็จะเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาซึ่งเป็นเหมือนกับว่าการเล่าเพลงมีนในสีสันของศิลปินแต่ละท่านที่เรามองเห็นด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะช่วยเลือกกันไปประมาณหนึ่งแล้วก็เขาก็จะช่วยกันทำมาเยอะเหมือนกันอย่างของเจฟเนี่ยเจฟก็ช่วย
อืม อืมเออ ใช่ อืมใช่
arrange ช่วยทำแบบว่าเราได้ฟังครั้งแรกเราก็แบบอู้
ก็คือ produce ใหม่เลยเจฟ produce
ใช่ใช่
อืม
ใหม่เลย
ดีมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ใช่
เจฟกับการที่จะต้องมาทำเพลงใหม่จากต้นฉบับเดิมที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยยากไหมครับเจฟหรือยังไง
คือจริงๆครับ
เจฟบอกไปเลย
ไม่ดีเหรอเนี่ย
<laughs> สบายมาก
เวอร์ชันเก่าไม่ work
คือจริงๆจริงๆอะเวอร์ชันเก่าก็คือดูเป็นความเป็นมีนแบบโห100%เลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีเพลงที่มันดีกว่าเพลงไหนอะมันมีเพลงที่มันแบบดีต่างกันอะ มันสวยงามต่างกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราลองมาอยากเล่าในแบบของตัวเองลองเปลี่ยนคอร์ดในแบบที่เราชอบดูซิอะไรเงี้ยว่ามันจะออกมาเป็นไงมันก็ออกมาเป็นความเป็นเจฟแล้วก็บวกกับเสียงพี่โอเต้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เพลงนี้มันดูมี depth ดูมีความลึกของเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ สนุกทำงานกับพี่วงมีนก็สนุกมากอะไรเงี้ยครับผม
โปรเจกต์นี้ถูกหยิบยกมากี่เพลงฮะจากเพลงทั้งหมดของวงมี
ต้อง 30ครับ
เออ
ไม่ถึงสามบั้มสามบั้ม
<laughs> คือจริงๆตอนนี้เราคุยกันเป็น phase ครับ phase แรกตอนนี้จะมี3เพลงก่อน
ใช่
เอ้ยมี4เพลงใช่ใช่ 4เพลงแรกแล้วก็เฟส2เนี่ยตอนนี้เล็งกันไว้3อยู่แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติม
สี่เพลง
ใช่
ฟังเหมือนสร้างบ้านเหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่ใช่เรียกว่าเป็นซีซั่นหนึ่งแล้วกันซีซั่นหนึ่งนะ
อ๋อโอเคครับ
ขึ้นอยู่กับว่า
ซีซั่นหนึ่ง
feedback ดีไหม
เออใช่ครับ
ถ้า feedback ไม่ดีก็ตัดจบซีซั่นหนึ่ง
พอแล้วได้เลยครับ
<laughs>
ไม่แต่ว่าถ้าแบบว่าทุกคนช่วยกันฟังช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยยอดเยอะๆดีๆคนชอบเราก็จะได้มีกำลัง
แต่ชอบ
แต่ว่าเจฟมาแน่นอนว่าไม่มีทางได้ตัดจบหรอก
ใจ อ่า
อ่าใช่ครับพีคพีคใช่
เฮ้ย
ก็ขอบคุณที่หลงกลเข้ามา ด้วยนะ
<laughs> ครับ
มันออกไปไม่ทันแล้วสิ
<laughs>
อันนี้บอกชื่อเพลงได้หรือยัง
ได้ครับได้ครับ จริงๆก็เพลงที่เราของวงมีนเลือกมาแจมกับเจฟก็คือเพลงความเงียบคือคำตอบนะครับจริงๆก็เป็น
ครับ
อืม
เพลงที่ปล่อยไปแล้วก็เป็น ช่วงก่อนโควิดนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้เอาไม่ค่อยเอาไปเล่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับเจฟมากเสียง
อืม ครับ
กับ
อืม
บรรยากาศของเพลงอ่ะต้องลองไปฟังดูครับ
จริงๆบรรยากาศของตัว MV เนอะเรียกว่า MV ได้ไหม Live Session เนี้ย
ครับ
อืม
มันก็มีความแบบ การตีความและมีความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็แบบอยากให้ทุกคนดูตัวของ Live Session ด้วยเพราะว่ามันแบบเจ๋งจริงผมเห็น setting แล้วผมรู้สึกว่าโหเท่มาก
มันมีความพิเศษอะไรมากไปกว่าของเดิมแค่ไหนอะ
โอ้แค่เป็นเจฟก็พิเศษ
โหด
เฮ้ย
<laughs>
แต่ต้องลองฟังเพราะว่าเราได้ฟัง
ก็จะไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเลยครับ
เอาจริงๆนะผมเป็นคนแต่งเพลงนี้นะผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนมันเกิดขึ้นเป็นเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งเลยเออใช่ซึ่งมันดีมากมันเหมือนกับว่า
อืม
ตอนที่เราปรึกษากับทางวอร์เนอร์ครับผมก็บอกว่าเพลงนี้คิดว่าน่าจะเหมาะแต่ก็เราแค่คิดว่าน้องเขาน่าจะสื่อสารออกมาได้ดี
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาจะพาไปทางไหนอะไรเงี้ยนะเออแต่พอแบบได้ฟัง demo ที่น้องส่งมาแล้วก็ได้ฟังเสียงที่น้องร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกเลยว่าเออนี่มันแบบผมมันไปเหมือนแบบว่าอีก
เจฟพาไปอังกฤษอ่ะ
<laughs> ใช่มันพาไปอีกโลกหนึ่งที่มันไกลกว่าที่เราจินตนาการไว้ซึ่งในฐานะคนแต่งก็ดีใจมากๆครับผมใช่
ครับ
สำหรับเพลงนี้อะค่ะก่อนแบบมีตัวเลือกเดียวเลยไหมว่าต้องเป็นเจฟ
โอ้ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าก็จริงๆเราเผื่อใจ
เผื่อใจ
เยอะเหมือนกันเพราะว่า
เรื่องเผื่อใจ
เราไม่คิดว่าเขาจะหลงกลเข้ามา
เราไม่คิดว่าเขาจะยอมมาจริง
<laughs> ไม่เพราะตอนนั้นนะก็ต้องบอกว่าคือดูเราเปิดดูแบบคิวงานเจฟไปแหละ
อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะน้องจะมีเวลานอนหรือเปล่านะ
ต้องลองอ่ะต้องลอง
<laughs> จะ
ความจริงก็คือไม่มี
ชัดเจน
เออใช่ซึ่งต้องขอบคุณมากครับขอบคุณเจฟแล้วก็ขอบคุณวอร์เนอร์ด้วยนะครับใช่ที่แบบว่า
ครับ ครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณ ครับผม
arrange ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับผม
ครับ
ต้องถามเจฟว่าแบบความรู้สึกแรกที่แบบว่าทางมีนชวนนะคะ ความรู้สึกแรกตอนนี้ยังไงเอ่ย
จริงๆจริงๆก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็จริงๆตอนแรกพี่ๆเขาจะแบบ arrange ให้อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า ดีไหมนะเพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันค่อนข้างแน่นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบถ้าได้ร่วมงานกับพี่ๆวงมีนทั้งทีอ่ะอยากจะแบบทำอะไรที่มันใหม่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอ arrange ใหม่หมดเลยแล้วกันแล้ว
อืม
อืม
ก็แบบเอาความเป็นมีนบวกกับความเป็นเจฟออกมาอยากแบบสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้คือเสร็จกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเห็นว่ามันมีถ่ายจริง
อืม
อ๋อใช่วันนี้เรียบร้อยแล้วครับโปรเจกต์
ใช่ครับ
เหลือ
เรียบร้อยแล้วครับจบแล้วเดียว
เรียบร้อยแล้วครับน็อกครับครับผม
<laughs> ซีซั่นหนึ่ง
เออ
<laughs> ก็ต้องเรียกว่าแต่80%แล้วกันเพราะว่ามันเหลือตัดต่อนิดหน่อย
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ใช่แต่ว่าถ่ายเสร็จแล้ว
Post production
อืมใช่ใช่ ก็ใกล้คลอดครับใกล้คลอด
ใกล้จะได้ดูวันที่24
ครับผม
เดือน
สิงหา
สิงหาคม
ปีหน้า
อ่า
<laughs> นานไป
ปีที่แล้วเฮ้ย
เขาทำ กดดันคนทำงานแหละตัดไม่ทันนะครับ
แล้วคาดหวังยังไงกับกระแสตอบรับอย่างเจฟว่าก็มีแฟนคลับอย่างวงนี้ก็มีแฟนคลับของวงมีนเนี่ยแล้วการที่แบบว่าแฟนคลับทั้งสองฝ่ายจะต้องมารวมกันเลย
ครับผม
จริงๆจริงๆแค่ตัวงานเรา happy มากแล้วอะคือตอน
อืมแค่
อืม
ที่ฟังกันอะเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าโหมันดีมากเลยที่เหมือนเพลงมันได้แบบเหมือนที่พัดบอกครับว่ามันไปอีกที่หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
อืม
แค่ฟังกันเนี้ย 4-5 คนก็ฟินแล้ว
ใช่แค่ได้เห็นมันเกิดมาผมรู้สึกว่ามันสำเร็จตรงนั้นแล้วนะแต่
จริง
อ่า
ว่าที่เหลือสำหรับว่าถ้าเกิดมีคนชอบเหมือนกับเรามากๆผมว่านั่นกำไรละ
ใช่ใช่
อืมอืม
ครับ
อืม
เจฟนี่คือมาร้องอย่างเดียวหรือว่ามาทำอะไรด้วย
โอ้ยเจฟก็คือ produce ใหม่เลย
เออมาร้องแล้วก็มารื้อนะฮะ
ก็คือ อ่า
<laughs> ประมาณนั้น
จริงครับมันถ้าจะเป็นอันใหม่เลยอะ
ใช่ใช่
ครับมันก็คือมันก็จะแบบมีดนตรีใหม่ครับผมแล้วก็จะเป็นท่อนเพลงที่ไม่มีอยู่ในของเก่าเป็นเขียนขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่มีท่อนพิเศษด้วยมีท่อนพิเศษ
โอ้
ใช่
สำหรับเวอร์ชันนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งเจฟเขียนหน้าห้องอัดเลยนะครับ อันนี้ขอบอกไว้นะครับ
ใช่ครับผม
คือเราอนุญาตให้เขาดื้อเลย
ใช่ครับ
ได้ เต็มที่
โอ้เรา happy มากครับที่เขาได้เรียกว่าผมรื้อบางทีมันอาจจะฟังดูไม่นี่แม่เราเหมือนเขาสร้างใหม่แล้วกันเหมือนเขาสร้างขึ้นมาใหม่อีกที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งเราดีใจมากนะครับแล้วก็ท่อนที่น้องแต่งขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็แบบ
ก็ดีใจมาก
ฟังตั้งแต่ก่อนคือน้องมาถึงวันนั้นใช่ไหมแล้วก็สิ่งแรกที่เขาทำก็คือกาง คอมกับ แบบว่า มือถือขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบว่าจด
เขียน
เขียนเนื้อเพลง <coughs> ว่าแบบเอ้ยมีพล็อตอยู่ในหัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า
ก็คือลืมจริงๆลืมครับ แต่งมาที่บ้านเอาแต่งหน้า
แล้วตอนแรกเราก็ฟังอยู่ว่าอันนี้คือเพลงใหม่เหรอเปล่าอ๋อเปล่าครับเพลงนี้ <laughs> ใช่ซึ่งก็เกิดเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งเจ๋งมากเจ๋งมากใช่
จักรวาลของเจฟกับของมีนี่เข้ากันได้เนอะ
โหมันไปด้วยกันอย่างไม่น่าเชื่อครับใช่ซึ่งเราก็ดีใจนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาเจ๋งขนาดนี้แต่มันออกมาเจ๋งขนาดนี้ก็ดีใจมากๆครับใช่
เออ
พูดขนาดนี้แล้วไม่น่าจะจบแค่นี้แล้วไหมคะการทำงานร่วมกันขนาดนี้
อ๋อ
ครับเดี๋ยวฟีดกินกันอีกประมาณหนึ่งอัลบั้ม ครับผม
หนึ่งอัลบั้มเลยเหรอ
อาจจะมีครับต้องรอติดตามดู
ครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
ใช่
แล้วอย่างเจฟเนี่ยแบบพี่ๆชมขนาดนี้แล้วอะค่ะเออออกสื่อขนาดนี้แล้วยังไงบ้าง
ครับ ครับจริงๆวันนี้เราไม่ได้ถ่ายแค่โปรเจกต์เดียวแล้วมีอีก
มีอีกโปรเจกต์หนึ่งด้วย
ก็คือเป็น
อืม
โปรเจกต์เพลงที่เป็นเพลงซิงเกิล5ของเจฟครับผมซึ่งพี่ๆวงมีนก็คือ arrange ใหม่หมดเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหออกมาเป็นแบบ แบบ way ที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะออกไปเป็น way นั้นแล้วก็ อยากรู้ตอนที่แบบอัดรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปเล่นสดดีกว่ามันมากเลยเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นวงมีนแล้วมันมีความเป็นเสน่ห์ของวงมีนที่แบบหาจากที่อื่นไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจที่วันหนึ่งเรา แบบมีคนแบบก็คือแบบศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ยเอาเพลงเราไป arrange ใหม่เลยแบบของเขาอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวรอฟังกันดูว่าเป็นไง
ต้องบอกว่าเรามาปู้ยี่ปู้ยำนะ
คือ
ประมาณนึง
อย่างนี้คือเจฟพาเราไปอังกฤษเราพาเจฟกลับมากรุงเทพ
อ่า
<laughs>
อย่างนี้การที่เห็นทั้งมีนแล้วก็เจฟบนเวทีนี่คือ ไม่เกินฝันของแฟนๆใช่ไหม
อ่า
ใครจะตอบได้เหรอทีนี้ หันมองกันเลิ่กลั่กเลยทีนี้
ถ่ายงานจ้างเหรอครับ ได้ครับ
เรายินดีครับ
ผู้จัดแล้วแต่เลยครับ
อยากไปมากครับ
ครับผม รับงานนี่แหละ
ให้ฝากเลย
ครับ
ฝากครับ อ่ะฝากก่อนเลยครับเจฟ
ครับ ค่ะก็ฝากนะครับโปรเจกต์ Play with Me นะครับผมซึ่งก็จะมีศิลปินอีกหลายท่านเนาะนะครับผมแล้วก็ฝากของโปรเจกต์ของเจฟเองนะครับผมก็คือจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าความเงียบคือคำตอบนะครับผมซึ่งก็เป็นการ arrange ใหม่จากพี่ๆวงมีนนะครับผมแล้วก็ มีการถ่าย live session ที่แบบเจ๋งมากๆ อยากให้ทุกคนแบบไปลองดูรับชมรับฟังกันได้คือเจ๋งจริงๆนะครับผมแล้วก็ มีโปรเจกต์ที่เป็นซิงเกิลของเจฟนะครับผมซึ่งพี่ๆวงมีนครับ
อืม
ต่อเลยฮะ
ก็เป็นซิงเกิลที่5นะครับของเจฟที่เราได้ มีโอกาสได้มา arrange นะครับ
ครับ
ใช่ ก็จะเกิดเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับซึ่ง
ใช่
เจฟเองก็ได้มาร้องในเวอร์ชั่นใหม่นี้ด้วย แล้วก็เหมือนกับแบบว่าจะได้ฟังแบบเจฟในอีกหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้ฟังอะไรอย่างนั้นนะใช่
ครับ มีวากด้วย
มันโหดขนาดนั้นเลย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเอามาคืนกัน
อ๋อนึกว่าให้เลย